เสร็จแล้วนะครับทรงคอมม่ามัลเล็ตนะครับหลังทุยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับรอชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอดีมีคนต้องการอยากให้ผมนะครับตัดทรงมัลเล็ตหลังทุยนะครับผมทุยนะที่เปิดข้างเก็บปกติเลยลบอย่างลบอะไรให้เสร็จแล้วค่อยมาตัดด้านหลังนะครับ แบ่งต่ำกว่าขวัญลงมานะครับผมขวัญลงมานะ แล้วทีนี้พอแบ่งเสร็จปุ๊บแบ่งตรงกลางตรงนี้ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ตรงกลางนะ แบ่งตรงกลาง เสร็จแล้ว ตรงเนี้ยให้มันอยู่ช่วงกลางหูกลางใบหูนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ออกมาสัก3 เซนก็ได้ ประมาณนี้ตัดตรงๆนะครับ นี่ แล้วก็ ตัดขยับไปเรื่อยตรงๆนะ เอาตรงเนี้ยที่เราตัดตรงกลางเป็นไกด์ไลน์ ตึง0 องศา ทีนี้ก็ ดึงตรงมาแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัดตรงๆเลย ตรงแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ ผมก็จะ เอาช่อตรงกลางตรงนี้นะครับ ดึง90 องศา ดึง90 องศา นี่คือ guideline ที่เราจะเชื่อม ที่เราจะตัดมาหาตัวนี้ นะครับผม90 องศาใช่ไหม แล้วก็เฉียงมา135นิดหน่อยแล้วก็ตัด อันนี้คือ guideline นะครับผม เสร็จแล้วก็ช่อต่อไป เอาช่อที่เราตัดเอามา เป็น guideline อีกทีหนึ่ง guideline มันอยู่ตรงไหนนี่ด้านล่างคือ guideline ด้านล่างตรงนี้ นะครับผมแล้วก็ตัด แล้วก็เอาช่อที่4มาเชื่อมช่อที่5 guideline อยู่ไหนนี่ guideline อยู่นี่ด้านล่างแล้วก็ตัด แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับทำเหมือนกัน
อะไรนะกลมๆสี่เหลี่ยมใช่
เห็นไหมนะครับเห็นไหมดูธรรมชาติไหมเมื่อกี้มันทื่อใช่ไหมนี่ เห็นไหมดูธรรมชาติเลยขยับมาดูใกล้ๆครับนี่เห็นไหม ธรรมชาติไหม เมื่อกี้มันตรงทื่อใช่ไหม โอเค ฉีดน้ำฉ่ำๆเลย เราก็กำหนดความทุยว่าจะได้ทุยประมาณไหน นี่เราจับมาช่อนิดหน่อยช่อเล็กช่วงกลางอยู่ตรงไหนช่วงนี้นะกำลังดีเราก็ตัดตัวนี้เป็นไกด์ นี่ความทุยจะอยู่ช่วงนี้นะโอเค เราจับไว้ แล้วก็ดึง นี่ guideline นะครับปึ๊บ90 135บีบมาเลย ตัด เราเอาช่อที่1มาเชื่อมกับช่อที่2นะ ตาม guideline เลย90 135ตัด ยกขึ้นสูง90 135อันนี้ก่อนตัดตัวนี้ก่อน90 135ตัด นี่แค่นี้ ช่อต่อไป90 135ดึง เหยียบตามเข็มนาฬิกานะครับ90 135พอถึงตรงหลังใบหูให้เฉียงไปข้างหน้าแบบนี้เฉียงไปข้างหน้าแบบนี้ นี่ ถ้าเกิดเราไม่เฉียงไปข้างหน้าแบบนี้ ตรงนี้มันจะหายนะครับ โอเค ช่อต่อไป เห็น guideline ไหม90 135ตัด guideline ตัวนี้ไม่ใช่นะก็คือตัวนี้ ดูดีๆนะครับ guideline นะ เราจะไม่เอา guideline ล่างสุดนะ เราจะเอา guideline ช่วงที่เราทำอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยคือ guideline ไม่ใช่เอา guideline จากด้านล่างนะตอนที่เราทำแรกๆจำได้ไหม guideline จะอยู่ตรงนี้ ตัดก่อนนะครับ guideline มันอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ตรงข้างล่างนะครับดูดีๆนะครับ ยกขึ้นสูง ถ้าเกิดเราตัดเอา guideline ด้านล่างสุดละ ตรงนี้บางมากเลยนะจะบอกให้ บางด้วยสั้นด้วยทีนี้ จากที่เราสร้าง guideline มันจะหายไปหมดเลยความยาวด้านหลัง บิดขึ้นมาอย่างนี้ Wolf cut นะครับการตัด wolf cut มันจะแตกต่างกับตัวนี้นะ ถ้า mullet ตัวนี้จะตัดตรงถ้า wolf cut จะตัดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ตัดเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะสอน wolf cut อีกทีนึงนะดูตรง mullet หลังทุยก่อนนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วก็ ตัดด้านบนนะครับ แล้วก็มาแสกกลาง เฮ้ยมา มาดูด้านหลังครับทีนี้ นะ อันนี้คือส่วนเป็นของด้านหน้านะครับ อันนี้คือส่วน ของด้านหน้าอันนี้คือด้านหลัง ผมก็จะจับช่อเดิม ช่อตรงกลางเริ่มจากตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะวีเล็กซอยแบบนี้นะ ประมาณนี้ห้ามจับช่อใหญ่เกิน นี่ อันนี้ก็90นะครับดึง90 90แล้วก็45เฉียงมาแบบนี้เอาไม่เชื่อมกับ guideline ตัวนี้ guideline ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัด อยู่3ช่อนะครับ ช่อที่1ช่อที่2ฝั่งขวา 90 45เห็นไหมช่อตัวนี้ปล่อยไว้นะครับมาดูช่อที่3นะครับฝั่งซ้ายเนี่ย90 45โอเคปล่อย เห็นไหมหลังทุยไหมทีเนี้ยอันนี้แค่ตอนเปียกนะเราดูตอนแห้งนะครับแล้วก็ดูตรงนี้ หวี0 องศา เฉียงมาแบบนี้ ออกด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดเราทำตรงนี้ล่ะแบบเหมือนกันล่ะตัวนี้มันจะพองนะครับ ตัวนี้มันจะพองนะครับเราจะไม่ทำแบบนั้นนะครับเราจะทำแค่3ช่อนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ0 องศาตัดออกด้านข้าง ดูนะ จะเฉียงมาแบบนี้ มาหาตรงปลายจมูกนะครับ ลูกค้าว่าเอาสัก2 เซนนะครับเราจะเฉียงมือแบบนี้ เฉียงมือแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดเฉียง แบบนี้ พอได้แล้ว แล้วก็ดึงมา หาตัวเรา แล้วก็ตัด แล้วก็เอาด้านข้างไปเชื่อมกับด้านหลังนะครับที่เราสร้างไกด์ไว้นะ แล้วก็ตัดยกขึ้นนะครับ180ตัดเลย เอาช่อฝั่งซ้าย ช่อฝั่งขวา ช่อฝั่งซ้ายช่อฝั่งขวา ด้านหลังก็ทำเช่นกันนะครับ โอเค ได้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาซอยบ้างนะครับผม ผมก็จะเก็บตรงที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ใช้กรรไกรนะครับ เก็บแบบนี้นะ อันนี้กรรไกรออกประมาณ 30-35% นะครับ ยกขึ้น ซอยเฉียงๆเห็นไหมทุยไหม อันนี้ยังไม่ได้ซอยบางอีกนะ นี่ ตรงนี้ด้วยนะครับ ยกขึ้นมา 90 แล้วก็สไลด์เฉียงๆแบบนี้ เพื่อเพิ่มความฟุ้งด้านในของ ด้านหลังนะครับ จะทำให้ฟุ้งแล้วก็ดูทุย ทุยแบบธรรมชาติ การเลย ออกแบบให้ลูกค้าได้เลยว่าจะเซ็ตแบบไหนนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะดึง 90 ตรงๆมาแบบนี้เลย ไม่ต้องไปยกขึ้นสูงแบบนี้นะ นอนดึง 90 มา ตรงๆแบบนี้เลย ดึงมาหาตัวเราตรงๆนะครับ ยก 90 ดึงมาหาตัวเราตรงๆใช้ลมร้อนสุด เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มัดเล็ดหลังทุยนะครับผม